จากโพสต์ในพันทิป ค่าไฟห้องเช่าพอกับค่าเช่าห้องทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าการกู้ซื้อเนี่ยน่าจะคุ้มกว่า แต่หลายคนก็ลืมคิดเรื่องค่าส่วนกลางค่าประกันที่ต้องจ่ายทุก สามถึงห้า ปี ค่าซ่อมแซมหลังจากอยู่ไปอีกระยะหนึ่ง ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเช่าคอนโดน่าจะดีกว่าเช่าหอพักที่โดนโขกค่าไฟแพงเกินจริงนะครับ แต่ถ้าใครคิดจะกู้ซื้อ ก็ต้องคิดเรื่องดอกเบี้ยดีๆ เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านบ้านสมมติบ้านราคาสองล้าน คุณโดนดอกเบี้ยเดือนละหมื่นห้าพันบาทนะนะ และถ้าเกิดคุณส่งเดือนละหมื่นห้าตามโปรสามปีแรกเนี่ยเงินต้นคุณไม่ลดเลยนะ พอหมดโปรแล้วเนี่ยคุณโดนโดนดอกจากสมมุติสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณโดนดอกเป็นหกเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณโดนดอกเต็มๆเลยนะ จากยอดราคาเต็มของบ้านนะครับ หนักนะบอกเลย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ในเมื่อดอกมันเป็นขาขึ้น อาจจะลดบ้าง แต่ยังในสุดท้ายดอกก็แพงอยู่ดี อยากให้ลองหาคอนโดปล่อยเช่าที่เจ้าของปล่อยเอง หรือเอเย่นต์ก็ได้ ลองดูเลยๆที่ ดูว่าตรงไหนที่มันจะใกล้เคียงกับหอพักที่คุณเคยอยู่